ก็สวัสดีชาวเน็ตนะฮะ แล้วก็แฟนเพจ TraderHouse รวมไปถึงเทรดเดอร์ทุกท่านนะฮะสำหรับ สอง วันนี้ที่ผ่านมาเรียกว่ากราฟนิ่งมาก นิ่งจนน่านอน นิ่งจนนิ่งเกินนะฮะ ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งแหละที่เกลียดกราฟแบบนี้มาก เพราะว่ากูไม่รู้กูจะเทรดยังไงเหมือนกันสำหรับสาย day trade หรือสายถือยาวระยะสั้นแบบนี้เนี่ยปวดใจเหลือเกินนะฮะสำหรับเหตุผลที่กราฟมันนิ่งนะครับ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยตีเที่ยงคืน สี่สิบ นาที หรือประมาณเกือบตีหนึ่งประมาณเนี่ยคุณลุงเจอโรมพาวเวลเนี่ยจะมีการไปให้สัมภาษณ์กับคุณเดวิดอยู่ที่วอชิงตันดีซีนะฮะเรื่องของมุมมองเศรษฐกิจนะฮะซึ่งผมเชื่อได้เลยว่าวันนี้เนี่ยยังไงก็มองว่าคงไม่ได้คำตอบอะไรที่ชัดเจนหรอก เชื่อว่าคุณลุงเจอโรมพาวเวลน่าจะโยนไปในสัปดาห์หน้าซะมากกว่า เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีเรื่องของการประกาศในส่วนของเงินเฟ้อนะฮะหรือประกาศในส่วนของ ซี พี ไอ นะเพราะฉะนั้นต้องติดตามในสัปดาห์หน้านะครับผมเชื่อว่าสัปดาห์หน้าน่าจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการเทรดในในสัปดาห์นี้เนี่ยยังคงมองว่าอาจจะเป็น sideway ขาลงนะครับโดยที่มีแนวรับแนวต้านสำคัญก็คือ หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดหกศูนย์ แล้วก็ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ให้เทรดตามกรอบนี้ไปน่าจะปลอดภัยกว่านะสำหรับเหตุผลที่ยังมีมุมมองว่าจะเป็น sideway ขาลงเพราะว่าหนึ่งในส่วนของคุณโจลุงโจไบเดนนะฮะแล้วก็คุณป้าเจเน็ตเยเลนนะฮะยังคงมีมุมมองว่าเศรษฐกิจภาวะถดถอยเนี่ยยังคงอีกยาวไกลสหรัฐเนี่ยยังไม่ไม่ได้แบบใกล้เคียงกับคำว่าเศรษฐกิจถดถอยขนาดนั้นเนื่องจากอัตราการว่างงานที่ประกาศออกมาในช่วงของ Nonfarm ที่ผ่านมาเนี่ยยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องนะฮะเรียกว่าต่ำสุดในรอบ ห้าสิบสาม ปีกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเลยทำให้ตอนนี้ทองคำมันก็ยังคงไปในทิศทาง sideway ขาลงน่าจะปลอดภัยกว่า รวมไปถึงในส่วนของ บี โอ อี อี ซี บี นะฮะก็ยังคงมีการชัดเจนแล้วก็ชี้ชัดว่าจะยังคงมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องต่อไป ถึงแม้ว่าเงินเฟ้อจะเริ่มชะลอตัวแล้ว รวมไปถึงค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องติดตามกันต่อว่าหลังจากที่ บี โอ อี อี ซี บี เนี่ยสองธนาคารเนี้ยจะยังขึ้นดอกต่อไปเนี่ยลุงจะมีการเปลี่ยนใจหรือเอะอะหรืออะไรบ้างไหมเราต้องติดตามกันต่อนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ย อาร์ บี เอ หรือว่าธนาคารกลางออสเตรเลียเนี่ยก็ได้มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกัน แล้วก็ประกาศแล้วว่าจะยังคงขึ้นในส่วนของอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะฮะเหมือนกับ อี ซี บี กับ บี โอ อี เลยนะเรียกว่ามีแต่ลุงนี่แหละที่ไม่อ่านไลน์กลุ่มนะฮะตอนนี้เนี่ยเฟดเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านและความคิดไม่เหมือนชาวบ้านแล้วเพราะฉะนั้นต้องไปติดตามต่อว่าค่ำคืนนี้เนี่ยลุงจะมีโอกาสเปลี่ยนใจไหมนะฮะแต่โดยส่วนตัวผมว่าน่าจะยังไม่มีนะฮะน่าจะโยนไปสัปดาห์หน้ามากกว่านะฮะส่วนอีกข่าวหนึ่งที่ต้องติดตามอย่างเลี่ยงไม่ได้ก็คือในส่วนของเมื่อวันหยุดที่ผ่านมานะฮะ บอลลูนบอลลูนสอดแนมของจีนเนี่ยโดนสหรัฐยิงร่วงลงไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการปะทุของสงครามขึ้นมาก็ได้เพราะว่าจีนแสดงความไม่พอใจนะเช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกาก็ไม่พอใจที่โดนสอดแนมเช่นเดียวกันนะซึ่งอาจจะก้าวก้าวไปสู่สงครามที่มันอาจจะตึงเครียดมากขึ้นในเรื่องของ trade war นะฮะเพราะว่าสอง สองประเทศนี้ก็สนับสนุนรัสเซียยูเครนคนละขั้วอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อเช่นเดียวกันนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ